กินหมากตะขบพี่น้อง นี่หมากตะขบสุกครับผม อาหารอีสานบ้านเฮานะครับเด้อครับผม โอ้ย หวานขนาดพี่น้องเอ้ย เนี่ย ลูกสุกๆ เลยครับผม ต้นตะขบครับผม บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นต้นตะขบแล้วครับผม นี่สุกเต็มเลยครับผม ข้างบนครับผม สูงหลายเอาบ่ได้ครับผม มา สุกเต็มเลยลูกตะขบครับผม มาเด้อพี่น้อง กินนำกันนะครับเด้อ เด้อพี่น้อง สุกเต็มเลยครับผมนี่ นกก็มากินนำเด้อครับเด้อ เสียงนกฮ้องนี่ครับผม ลูกหนึ่งครับผม โอ้ หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับผม ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีนะครับเด้อ กราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบหมูปิ้ง Fc คือเก่าคือเดิมครับผม เพิ่มเติมมื้อนี้มากินลูกตะขบครับผม สุกหวานแฮงครับพี่น้อง โอ้ย พู้น เต็มเลยครับผม หวานหวานหวาน ไป พาพี่น้องไปหาหน่อไม้นะครับเด้อครับผม หาหน่อไม้ครับผม หาหน่อไม้ไปแกงมื้อแลงเนี่ยครับผม เด้อครับเด้อ นี่ เพิ่นมาถางหญ้าออกครับผม ตอนนั้น ก่อนหน้านี้ฮกขนาดนี้ครับผมนี่ โอ้ สวัสดีนะครับเด้อ สวัสดีนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยนะครับเด้อ ครับผม จากหมูปิ้ง Fc ครับผม หอมดอกผักขะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา มาเด้อพี่น้อง หาหน่อไม้ครับผม สิพอได้แกงอยู่บ่มื้อนี้ครับผม หน่อไม้ไผ่เหลืองครับผม พ้องูก็สิเอาแล้วครับผม พ้องูก็สิเอาไปต้มครับผมนี่ เด้อพี่น้องเด้อ หาหน่อไม้นำกันครับผม ตกค่ำลงแลงแล้วครับผม ตกค่ำลงแลงแล้วครับผมเอ้ย สิพอได้แกงอยู่บ่หน่อไม้ครับผมนี่ มันสิเป็นตามีอยู่บ่ล่ะครับพี่น้อง โอ้ย เขาสับไปก่อนแล้วครับผม โอ้ย น้อง เขาสับไปก่อนแล้ว มีแต่หน่อโจดมันนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ หาซอยเลยครับผม ทางบ้านพี่น้องพอสิมีแกงอยู่บ่ครับ หน่อไม้ครับผม ตอนนี้ครับผม ทางบ้านพี่น้องพอมีแกงอยู่บ่ครับผม นี่มีคนหักไปแล้วครับผมนี่ หักไปแล้ว มีคนหักไปแล้ว มันขึ้นมาหักไปแล้วครับผม กำลังมีพ่นดินก็มีครับผมนี่ เด้อพี่น้องเด้อ สุขีมั่นเสมอมันเครือไม้ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ไม้ไผ่เหลืองบ่ครับนี่ครับผม แม่นไม้ไผ่เหลืองบ่ครับผม ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับผมนี่ ไม้ไผ่เหลืองนะครับเด้อ เอาวสานสุดท้ายบรรยายก่อนสอนลาสั่ง น้ำทั้งไกลหลีกเลือ เหือสิเอิ้นละสั่งพาย ละลำพวกเอ้ยอ้าย พ่อแม่เจ้าฟังหมด สลดใจยามนี้จากแต่กายเมือบ้าน พอแล้วพี่น้อง สิติดลิขสิทธิ์ พอแล้ว พอแล้ว ห้วยหนองเป็นตามีปลาเถอะครับผม เป็นตามีปลาเถอะครับผมนี่ บ่มีหน่อไม้จักหน่อพี่น้องเอ้ย มีเขาเอาไปก่อนแล้ว หาเห็ดปวกก็บ่ได้มื้อนี้ หรือจะไปซื้อได้บ่ หรือจะไปซื้อในตลาดบ่พี่น้อง หาอยู่หากิน ครับผม หมูปิ้ง FC นะครับเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ ครับผม ขอบคุณครับผม หาหน่อไม้ก็บ่ได้แล้วครับผม บาดสิหาหยังละบาดนี่ ไปฝากลูกฝากเมียบาดนี่ หาบ่ได้ หาเก็บผักไส่นี่บ่ครับผม โอ้ บ่มีก็เก็บกฐินเท่านั้นแหล้วครับผม บ่มีก็เก็บกฐินเท่านั้นแหล้ว บ่มีหน่อไม้นี่ เฮ็ดจั่งใดลูกเมียสิกินหยังล่ะมื้อนี้บาด กินกฐินเท่านั้นแหล้วครับผม มีแต่กฐินเท่านั้นแหล้ว นี่กฐิน นกหนูบ่มีบ่พี่น้อง เป็นตามีนกมีหนูเด้อครับผม เป็นตามีงูสิงเนาะ เออ ละศาสนา 2500 พระก็มีแต่หลวงตา พอได้เจ้าได้เฝ้าอยู่ ทายาคู่ยาสาพระหนุ่มๆ แน่นแน่น เป็นตามีหนูนะครับผม เป็นตามีหนูแท้ พกย่านงูครับผม บ่กล้าเข้าไปเลิกครับผม นี่ต้นกฐินนั่นแหละ นี่เก็บฝากลูกฝากเมียครับผมนี่ นี่แต่กฐินเท่าแล้วนี่ กฐินคืนถิ่นเท่าแล้วนี่ กฐินคืนถิ่น เรามาบัดนี้ ละสาวทองสายามยินชายเว้าสิขันเอาเลี้ยงสู่ คลิปนี้ก็สิบ่มีสาระหยังนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้หน่อไม้ก็หานกหาหนูนี่แหละครับผม มันบ่มีคือกัน สิถ้าพ้อว่างูสิงก็พอสิได้ต้มอยู่นี่ บ่มีหยังเลย มีแต่ผักกฐินนี่แหละ สิได้เก็บกฐินนี่แหละ ไปกินกับอันนี้ครับผมนี่ พี่น้องฮู้จักบ่ครับว่าผักหยังครับผมนี่ครับผม พี่น้องพอสิฮู้บ่ครับผม ผักหยัง นี่ครับผม นี่ผักหยังครับผมนี่ ลูกสีเหลืองนี่ครับผม พี่น้องพอสิฮู้อยู่บ่ครับ ถ้าฮู้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเด้อครับผม ฮู้แต่ก็ต้นกฐินแหล้วครับผม พ้อกับหมูปิ้ง FC คือเก่าคือเดิมแหละครับผม เพิ่มเติมมาหาหน่อไม้ก็บ่ได้ หานกหนูหาหนูก็บ่ได้ หาเห็ดปวกก็บ่ได้ครับผม บาดนี้ก็สิได้ขอจบคลิปแล้วครับผม มันบ่ได้หยังละบาดนี้ สิได้มาหาแนวอื่น บาดนี้สิได้ไปตลาดบาดนี้ สำหรับพี่น้อง FC ที่ผู้ใดเข้ามารับชมเด้อครับเด้อ ก็ให้โชคดีมีชัยครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผม แข็งแรงแข็งแรงครับผม ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะครับเด้อ ครับ คิดเงินให้ได้เงินนะครับเด้อ คิดทองให้ได้ทองครับผม มั่งมีสีสุขครับผม นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะครับเด้อ แบมือมาได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายมาพาน มารฮ้ายมาเบียดครับผม เสนียดจัญไรอย่าได้มาใกล้เด้อครับเด้อ พี่น้อง FC ครับผม ขอให้พี่น้อง FC ร่ำรวยร่ำรวยครับผม อย่าเจ็บอย่าจน ตลอดปีและตลอดไปครับผม ให้มั่นยืนมั่นยืนนะครับเด้อ สวัสดีพี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนานำครับผม ครับ ส่องหยังก็บ่ได้ กบก็บ่ได้ครับผม พี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนาล่ะครับผม ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สวัสดี สบายดีพี่น้องทาง สปป.ลาว นำเด้อครับเด้อ ครับผม พี่น้องทางสุรินทร์ ศรีสะเกษครับผม บุรีรัมย์นะครับเด้อ ครับผม เป็นจั่งใดเหตุการณ์ปกติอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ไทยกับเขมรมันสิจบลงได้จั่งใดครับผม ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ ทางบุรีรัมย์ ศรีสะเกษครับผม อุบลราชธานีครับผม สระแก้วเด้อครับเด้อ ให้อายุมั่นขวัญยืน คิดเงินให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับผม เว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้องเด้อครับผม ร่ำรวย ร่ำรวยครับผม งวดที่สิมานี่ก็ขอให้ปังๆ นะครับเด้อ คิดหยังก็ให้ได้เงินเบิดทุกอย่างครับผม มีแต่ความสุขความเจริญครับผม จากช่องหมูปิ้ง Fc นะครับเด้อ ครับผม ครับผม สิจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเด้อ บาดนี้ จบคลิปนี้แล้วอยู่กอไม้ไผ่นี่แหละครับผม ครับผม คันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญา อย่าสู่ลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกล้าเด้อพี่น้องเด้อ คันเจ้าเป็นนายหน้าอย่าทำโตฮ้ายมาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมเมี่ยงแจ่วมะขามเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สุขที่มั่นเสมอมันเครือแก่ คันบ่อยากให้ลูกแพร่ก็ใส่ห่วงอนามัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ไปแล้วครับผม คำว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจก มันแหกออกบ่ได้ดอกคือไม้ผ่ากลาง อย่างเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ้นเพิ่นบ่กินพี่น้องครับผม ไปแล้วครับผม สบายดี สวัสดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ บ้านเด้อครับเด้อ แต่ว่าฟังบทดนตรีม่วนๆ นำกันครับผม ขอบคุณครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจากหมูปิ้ง Fc คือเก่าคือเดิมเนี่ยครับผม เพิ่มเติมมาหาหน่อไม้บ่ได้จักหน่อครับผม ขอบคุณครับผม ไปแล้ว ขอบคุณครับ โอ้ย ยุงหลายพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ยุงแล้ว ค่ำแล้ว ยุงหลายแล้ว ยุงหลายแล้วครับผม ขอบคุณครับผม